หมูสับธรรมดา แต่คั่วทีไรน้ำลายไหลทุกที วันนี้ NgobNoiAroiPoung พามาคั่วหมูสับพริกเกลือครับรสจัดจ้านทำง่าย เครื่องไม่เยอะ แต่แซ่บเกินราคา รับรองหิวตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นครับ มาดูวัตถุดิบครับ
หมูสับ
400 กรัมครับ เครื่องพร้อมลงกระทะแล้วครับ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ ติดเตาตั้งกระทะเติมน้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ กระเทียมไทยนะครับ วันนี้ใช้ 4 หัวสับพอหยาบๆครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ เจียวกระเทียม เจียวให้กรอบแล้วก็เหลือง ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่เป็นสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งกระเทียมเราจะตักพักไว้ครับสำหรับโรยหน้า ส่วนที่สองสำหรับผัดครับ พอเราแบ่งกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูสับครับใส่ลงไปคั่วต่อเลยครับคั่วให้สุก 80-90% แล้วนะครับ ให้หมูกระจายไม่ได้จับกันเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้หมูก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ เริ่มกระจายเริ่มฟูแล้วครับ ไม่จับกันเป็นก้อนแล้วพอหมูเราสุก 80-90% แล้วนะครับ ไม่จับกันเป็นก้อนแล้ว เครื่องปรุงครับ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปครับ เกลือ 1 ช้อนชาครับเราจะตัดรสด้วยน้ำตาลนะครับ อีก 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยพริกวันนี้ใช้ 5 เม็ดนะครับท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็จัดไปเลยครับ ก็เราจะคั่วจนหมูนี้แห้งเลยนะครับกลิ่นนี่ให้หอมเลยนะครับ จัดจ้านเลยครับคั่วไปเรื่อยครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายนะครับ ชิมรสดูครับ ก็สุดท้ายแล้วครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอม วันนี้ใช้ 3 ต้นครับคั่วรัวๆก็จบแล้วครับ เมนูสำหรับวันนี้ หมูสับคั่วพริกเกลือครับจบแล้วครับ เมนูวันนี้ทำง่ายอร่อยแรงไม่เปลืองงบครับ จบในจานเดียว ลองทำกันดูครับ แล้วจะลองว่าอร่อยจริง วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ